ดอกคันดังหลายปั๊บแม่นห้าโลดมักอีหลีบ่เฮ็ดได้เนาะเสีย
โอ้ครับผม
เบิดเท่านั้นบ่
ครับเขาซากันว่า10 งวดนี่ใช่ไหมปู่
คันเป็นเงินห้างคันเป็นของอีหลีรอกันห้วย ก็บ่พลาดครับเสียเป็นจังซั่น
อืมแต่ว่าต้องของแท้
ซ้ำกัน แม่นครับแต่บ่ได้เฮาก็แท้อย่างเดียว บ่เพิ่นว่ามันมีหลายช่วงครับมันเฮ็ดเป็นช่วงเป็นช่วงไปคันแต่ละช่วงก็หลายงวดเติบอยู่
บ่
ครับแต่ว่าคัน
เป็น10 งวดก็มีแม่นบ่ค่ะปู่
ครับแต่คันบ่อีหลีก็บ่ค่อยเฮ็ดปานใดเดะ
บ่
ครับ คันบ่
ครับ
ครับเป็นจังซั่น
เอาเฮานี่แท้เลย
แม่นครับแท้บ่แท้ก็ต้องแท้ตัวมันเฮาเกิดบ่ทันเดะ
อืม ครับ
บ่เคยเห็นเที่ยก็สิแม่นซั่นตัว
แต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เฮาก็สิบ่แท้อยู่บ่
ครับจังว่านั่นแต่ว่าคันผมจับเบิ่งคันมันบ่คือของแท้ผมก็บ่เฮ็ดเด้
บ่
ครับแต่ว่ามันคืออยู่นะ
โอ้นี่คืออยู่แม่นบ่ค่ะ
อ
แม่นครับคันบ่คือผมก็บ่เฮ็ดเด้คันบ่ไกลบ่เคียงบ่มีฤทธิ์มีเดชอีหลีก็บ่เฮ็ดว่าซะไป
ืม
โอ้
ครับ
ครับจับมือละมือ
คือ ปู่ซื้อได้อยู่เนาะ
แม่นครับผม คือจังแม่เอาให้จับมือนั่นล่ะอันใดเรียกเบิ่งนั่นล่ะ
บ่ บ่
อันจับมือนั่นอันนี้คือสีคือของหมู่หั่นน่ะ ครับ
อืม
เป็นจังซั่น
ก็เลยว่าเฮ็ดได้
แม่นครับคันมันบ่ต้องกันอีหลีผมก็บ่รับปากเฮ็ดเด้
บ่
ครับบ่เชื่อถามเสียเบิ่งโลด
ครับผม
เป็นจังซั่นต้องอีหลีจังสิรับปากเฮ็ดให้
ค่ะ
ครับเป็นจังซั่น
เคยเขาติดต่อจักงวดก็ครับปู่
เก้างวด10งวดก็เคยมีอยู่ครับผมมันก็เข้าสองตัวแด่สามตัวแด่แหละครับ เพราะมัน
อันเดียวนี่บ่ค่ะ
ครับ
เงินห้างเหรียญเดียวนี่สามารถเฮ็ดได้จักงวดจ้ะ
เก้ามันเป็น
มันหลุดเลย
แม่นครับจะเป็นจังได้
โอ ยสาธุขอให้เข้าเด้อ
มันต้องเป็นจังซั่นคันบ่ดังมันก็พอได้ไปเรื่อยๆอยู่คันดังปั๊บแม่นหาโลดจะเป็นจังไดบ่ว่าไผก็สร้างว่าต่อไป ครับ
อืม
อัน 2-3 งวดแล้วเนาะค่ะ
ก็ผมสิว่ามันเป็นช่วงเป็นช่วงที่คือฮอดเก้างวด10งวดปั๊บมาต่อไปมันดังครับมันก็หลุดโลด
อืม
ครับเว้นไปไหมเฮามาบอกต่อกันถือไปอีกก็ดังขึ้นไปอีกก็หลุดอีกจังซี่ครับเป็นลักษณะนั้น
ครับผม
มันสิต่อยอดยาวๆเป็น20งวด30งวดนี่เป็นไปบ่ได้ดอกคันมันดังแล้ว จักมันเป็นจังได เฮาก็บ่เก่งเท่าผู้เพิ่นออกคือว่านั่นล่ะ
ใช่อยู่ครับ
<laughs> ครับเป็นจังซั่นคันเก่งเท่าผู้เพิ่นออกไคอยู่
ก็
คันบ่ทันดังหลายก็มันก็โอกาสเป็นไปได้มันก็หลายโอกาสมันสิมา ครับโอกาสที่ถือก็หลายว่าต่อไปคันมันบ่ทันตะดัง คันมันดังไปแล้วห้วยโอกาสหลุดก็หลายคือกันแหล้วครับบัดนี้
อืม
แล้วล่ะบ่ครับ สาธุสาธุสาธุ
ตรงๆอยู่แต่ว่ามัน
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาเคกาเมจารูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาหเนเคหะวันทุมมิหิเขเตน โอมาชัยยันตุเทววริสเมยขคันธพนาคารเตสันตาสันติเกยังมุนิระวะจนังสาตโวเมสุนันตุ พุทธสวนาการโรอายัมมทันตา ธัมมสวนาการโรอายัมมทันตา สังฆสวนาการโรอายัมมทันตา นะมะพะทะจะภะกะสะอุอังอาจะพะจะสุอุพระนังพระหันติเกสานิมนมาเกสานิมนมา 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 ลูกหลานขออาราธนานิมนต์เจ้าที่เจ้าทางที่สิ่งสถิตอยู่สิ่งนี้หรือแดนแดนนี้หรือภพภพนี้หรือดินพื้นนี้ก็ขอให้ลงไปอยู่ในขัน เขียนเป็นตัวเลขงามๆพ่อให้หลานได้นำไปแลกได้นำไปเปลี่ยนให้เป็นเงินปัจจุบันนะท่านด่วนก็ขอเบิกทรัพย์สินสลิงข้างจากดินตานี่ก็ขออาราธนานิมนต์สาธุสาธุ จุ่มซองเสียมหน่อยเนาะ เอ โซ สาพะโล กัง สัพปัญญาติโส โส พันนาเยสังสุโม ปัจจโย กัง บุญญาภาโล ปัสสะยังเอกังสัมมายัง เอสุ ภานิ สัจเทวดา ตัง อุกมังสุจิตัง เอก โส มิ สังอาวา สุทินา โหนตุ สัพพารันเจ เทวดา ตัง ปุริมาตัสโย สุโธ ตัง สัจจสังฆังอุปาทายัง เส โท สุเมน เสวนา ตัง กุมภายาโก เอตัสโส สุรันโจ เอสา ยัง ภูมานิวายัน อันตาริเค สัพเทวตังสัพพังมะกัง สุสะโอ เมโท สุยัง ปัจจทารังเอตมังคารันตัง เอตุกัง อุภารันโตสัพพโม โส มี สัน ตึง ปัจจยังเกสังสุโม ปัจจโยเตพิญญาโย สุโม สังโว สุภารันโจ เทวดาโต สาภาโล มี เอาละเสีย
อืม
เอา
อืม
โอ้แตกเลยกันครับ
โอ้ปู่ไม่ต้องยกก็ได้ปู่บอกก็ได้ครับผม
ตัวนี้แตกกันเลย
ปูบอกเลยครับตัวใดเนี่ย
เออ
ครับมันเศร้าหยอกกัน
ครับ
แตกกันเลยขาดคอหลอหยอกแห้งไร มันทำให้ว่าตัวนี้มันแตกเอาขาดออกกันจากตัวนี้แหละ
ครับ
มันบางเนาะ เดี๋ยวจูมันตีกันกัน เป็นขอดขอดเห็นมันจูกันนั้นขาดนั่นแหละ
อ่า เป็นตัวไหนครับปู่ครับ
ตัวไหนครับตัวไหน
เดี๋ยวครับเบิ่งกันได้พิจารณากันเด้อ
ให้ปูเป็นพิจารณาก่อนครับนึงนะครับ
ทำพิธีเสร็จแล้วนะ FC
หน่อยก็สิเจ็ด จักสิเจ็ดยังละเสียป่ะเนี่ย ก็สิ73นั่นตัว739ละเสียอันนี้ผมตีเด้อ
739
แม่นครับ
739เอาที่ปู่ตีนั่นแหละครับผม
ครับ739เพราะว่าตัวนี้มันแตกจากกันนี่ นี่เป็นเก้าก็ได้ว่าทำไปเป็นหกก็ได้ว่าทำไปเนี่ย ครับ
36
ครับ
739
เพราะตัวนี้มากกว่าในตัวนี้หน่อยนี่ ครับแต่ผมตี739ว่าทำไป ครับพิจารณาเอา
39
ครับเดี๋ยวผมต่อตัวนี้ให้กันกันมันขาดไปกันยกแห้งแล้วแตกคู่กัน
ปู ชัดๆตัวใดค่ะปู
739ครับผม
739
แม่นครับ
739
ครับ แล้วตัวมันแตกออกจากกันกัน แตกขอรอก็ได้ ดูมาเถอะเอาอะไรไป ตัวนี้มันแตกออกจากกัน เอาแห้งงอกแห้งไปห้าง เสียแล้วครับผมก็
739นะปู่เนาะ
มันทำผม739เลยละ
กัน736นะปู
ครับตัวนี้739นกแข้งละแตกอยู่กันเบิด
อืม
มันบางถ้าแม่นเทียนอันซุ้มเทียนนักบาทมันพอจังเสีย
เออ
ซุ่มเล่มใหญ่ไป
ครับไม่ได้กินหนา
ไม่แข็งหนาดี
อันนี้มันบ่หนาแล้วได้แล้วมันก็ไหลไป
ปูหันมาทางนี้นะคะ
ครับผม
ตัวใดก็ค่ะปู
739ครับผม
739นะครับ
379แล้วก็
สรุปแล้วนะครับ ปูจันเป็นทำพิธีขอนะครับ กับเงินหางนะครับ
ตัดเอาเนาะในนั้นเนาะ
ตัดเอา
39นะครับ ตัวกันคือ736มีสองชุดแค่นี้นะครับ
เอาทั้งใดทั้งใดครับผม ครับผม
739นะครับ
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ
ปูจันทำพิธี ด้วยเงิน
มาให้แคปก่อน
ทางไลฟ์สดนะครับ ตัวเลขอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ เอาสมมติปากกามาจดไว้